ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นระหว่างการขึ้นลงของดวงอาทิตย์ดวงเดียวกัน เด็กหนุ่มคิดและรู้สึกสงสารตัวเอง เพราะบางครั้งสิ่งต่างๆในชีวิตเปลี่ยนแปลงภายในอึดใจเดียวเท่านั้นก่อนที่คนเราจะคุ้นเคยกับมัน เขาอับอายเสียจนอยากร้องไห้ เขาไม่เคยแม้แต่ร้องไห้ต่อหน้าแกะของเขา แต่ตอนนี้เขาอยู่กลางตลาดที่ร้างผู้คนและไกลบ้านเกิดเมืองนอน เด็กหนุ่มร้องไห้โฮ เขาร้องไห้เพราะพระเจ้าไม่ยุติธรรม และทรงตอบแทนคนที่เชื่อเรื่องฝันของตนด้วยวิธีนี้ ตอนที่ฉันอยู่กับแกะ ฉันมีความสุขและได้แบ่งปันความสุขให้ผู้อื่นเสมอ เวลาไปที่ไหนผู้คนให้การต้อนรับอย่างดี แต่ตอนนี้ฉันเศร้าและไม่มีความสุข ฉันควรทำอย่างไรดี ฉันจะยิ่งขมขื่นและกลายเป็นคนที่ไม่ไว้ใจคน เพราะโดนคนคนหนึ่งหลอกเอา ฉันจะเกลียดคนที่พบขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่เพราะตัวเองหาขุมทรัพย์ของตนไม่พบ และฉันจะพยายามรักษาสิ่งน้อยนิดที่มีเพราะฉันตัวเล็กจ้อยเกินกว่าจะโอบโลกนี้ เขาเปิดถุงย่ามเพื่อดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง บางทีอาจมีแซนด์วิชเหลือจากที่กินไปบนเรือ แต่เขาพบเพียงหนังสือเล่มหนาหนึ่งเล่ม เสื้อคลุมและหินสองก้อนที่ชายชรามอบให้ เมื่อเห็นหินสองก้อน เขารู้สึกโล่งใจเป็นที่สุด เขาแลกแกะ6ตัวกับหินมีค่าสองก้อนที่แกะออกจาก เกราะอกทองคำ เขาอาจขายหินนั้นแล้วซื้อตั๋วโดยสารกลับ ต่อไปฉันจะฉลาดให้มากกว่านี้ เด็กหนุ่มคิด ล้วงหินออกจากถุงย่ามเพื่อซ่อนไว้ในกระเป๋าแทน ที่นี่เป็นเมืองท่า และนี่เป็นความจริงประการเดียวที่เพื่อนคนนั้นบอกคือ ตามเมืองท่ามักเต็มไปด้วยพวกหัวขโมย ตอนนี้เขาเข้าใจความโกรธของชายเจ้าของร้านขายเครื่องดื่มแล้ว เพราะชายเจ้าของร้านพยายามบอกเขาไม่ให้ไว้ใจเพื่อนใหม่คนนั้น ฉันก็ไม่ต่างจากคนทุกคนที่เห็นโลกอย่างที่อยากให้มันเป็น ไม่ใช่อย่างที่มันเป็นจริง เขามองหินสัมผัสมันทีละก้อนอย่างทนุถนอม รู้สึกถึงอุณหภูมิและผิวเนียนเรียบของมัน มันคือขุมทรัพย์ของเขาเพียงแค่ได้สัมผัสก็ทำให้เขารู้สึกสงบขึ้น มันทำให้เขานึกถึงชายชรา เมื่อเธอต้องการอะไรสักอย่างทั่วทั้งจักรวาลจะดลบันดาลเพื่อให้เธอสมปรารถนา ชายชราเคยบอกเขา เขาพยายามเข้าใจสัจธรรมที่ชายชราพูดไว้ เขาอยู่ที่นั่นกลางตลาดแห่งหนึ่งที่ร้างผู้คน ในกระเป๋าไม่มีเงินสักเหรียญ ทั้งยังไม่มีแกะให้ดูแลในคืนนั้น แต่หินคือหลักฐานว่าเขาได้พบกษัตริย์องค์หนึ่งจริง กษัตริย์ซึ่งรู้อดีตของเขารู้เกี่ยวกับอาวุธของพ่อเขา และประสบการณ์ทางกามารมณ์ครั้งแรกของเขา หินใช้สำหรับทำนาย มันชื่ออูริมและทุมมิม เด็กหนุ่มเก็บหินไว้ในถุงย่ามอีกครั้งและตัดสินใจจะทดสอบดู ชายชรากำชับให้เขาตั้งคำถามให้ชัดเจน เพราะหินใช้ได้ผลกับคนที่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรเท่านั้น เด็กหนุ่มจึงตั้งคำถามว่าพรของชายชรายังอยู่กับเขาหรือไม่ เขาล้วงหินออกมาก้อนหนึ่ง มันคือใช่ แล้วฉันจะพบขุมทรัพย์ของฉันหรือไม่ เด็กหนุ่มถามต่อ เขาล้วงมือข้างหนึ่งลงไปในถุงย่ามและกำลังจะหยิบหินก้อนหนึ่งออกมา แต่หินทั้งสองกลับเล็ดลอดถุงย่าม ตกลงพื้นเสียก่อน เด็กหนุ่มไม่เคยสังเกตเลยว่าถุงย่ามของเขาขาด เขาก้มลงไปเพื่อจะหยิบอูริมและทุมมิมขึ้นมาเก็บไว้ในถุงย่ามดังเดิม แต่ตอนที่เขาเห็นมันบนพื้นประโยคอีกประโยคก็ดังขึ้นในหัว ให้เรียนรู้ที่จะรู้จักและทำตามสัญญาณ ชายชราเคยพูดไว้ นี่เป็นสัญญาณอย่างหนึ่ง เด็กหนุ่มยิ้มกับตัวเองแล้วหยิบหินสองก้อนขึ้นมาใส่ไว้ในถุงย่าม เขาไม่คิดจะชุนรูนั่น หินอาจลอดผ่านช่องนั้นได้เสมอตามต้องการ เขาเข้าใจแล้วว่าบางสิ่งบางอย่างเราไม่ควรถาม เพื่อจะได้ไม่หลบหลีกชะตาของตนเอง ฉันสัญญาไว้ว่าจะตัดสินใจด้วยตัวของฉันเอง เขาบอกตัวเอง แต่หินบอกว่าชายชรายังอยู่กับเขา สิ่งนี้สร้างความมั่นใจให้แก่เขามากขึ้น เขามองดูตลาดที่ว่างเปล่านั้นอีกครั้ง และไม่รู้สึกท้อแท้สิ้นหวังเหมือนก่อนหน้านี้ มันไม่ใช่โลกที่แปลกประหลาด แต่มันคือโลกใบใหม่ใบหนึ่ง เพราะเมื่อคิดดูแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาต้องการคือสิ่งนี้นั่นเอง คือการได้รู้จักโลกใหม่ แม้ว่าเขาอาจไม่มีวันไปถึงพีระมิด เขาก็มาไกลกว่าคนเลี้ยงแกะคนอื่นๆที่รู้จัก หากเพียงแต่พวกเขารู้ว่าแค่นั่งเรือ2 ชั่วโมงก็จะได้มาเห็นสิ่งต่างๆมากมายที่แปลกออกไป เด็กหนุ่มคิด โลกใบใหม่ปรากฏอยู่ตรงหน้าในรูปของตลาดที่ว่างเปล่าแห่งหนึ่ง แต่เขาได้เห็นตลาดนั้นยามมีชีวิตชีวาแล้ว และเขาจะไม่มีวันลืม เขานึกถึงดาบกับการจ้องมองมันแค่ประเดี๋ยวเดียว เขาจ่ายด้วยราคาแสนแพง แต่เขายังไม่เคยเห็นดาบที่ไหนเหมือนดาบเล่มนั้นมาก่อนเช่นกัน ทันใดนั้นเขารู้สึกว่าเขาอาจมองโลกอย่างเป็นเหยื่อขโมยที่น่าสงสาร หรืออย่างนักผจญภัยที่กำลังค้นหาขุมทรัพย์ก็ได้ ฉันเป็นนักผจญภัยที่กำลังค้นหาขุมทรัพย์ เขาคิด ก่อนจะหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย เขาตื่นเต็มตาเพราะตัวถูกกระแทก เขาเผลอหลับไปกลางตลาด และชีวิตที่จัตุรัสนั้นพร้อมจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เขาเหลียวดูรอบๆ มองหาแกะของตน แล้วก็รู้ว่าตัวเองอยู่ในโลกอีกใบหนึ่ง แทนที่จะรู้สึกโศกเศร้า เขากลับมีความสุข เขาไม่ต้องเดินทางไปข้างหน้าเพื่อหาน้ำและอาหารอีกแล้ว เขาสามารถมุ่งไปข้างหน้าเพื่อหาขุมทรัพย์ เขาไม่มีเงินสักเหรียญในกระเป๋า แต่เขามีศรัทธาในชีวิต เมื่อคืนเขาตกลงใจแล้วว่าจะเป็นนักผจญภัยคนหนึ่ง เหมือนกับตัวละครในหนังสือที่เขาเคยอ่าน เด็กหนุ่มเดินไปตามตลาดอย่างไม่รีบร้อน บรรดาพ่อค้าแม่ค้าตั้งแผงขายของกันแล้ว เขาช่วยพ่อค้าขนมหวานตั้งแผงรอยยิ้มอย่างหนึ่งที่แปลกออกไป ฉาบอยู่บนใบหน้าของพ่อค้าขายขนมคนนั้น เขาดูมีชีวิตชีวา ตื่นเต็มตาสำหรับวันใหม่ พร้อมเริ่มต้นวันทำงานที่ดีวันหนึ่ง และเป็นรอยยิ้มที่ทำให้เขานึกถึงอะไรบางอย่างในตัวชายชรา กษัตริย์ชราผู้ลึกลับที่เขารู้จักคนนั้น พ่อค้าขนมคนนี้ไม่ได้ขายขนมเพราะอยากเดินทาง หรือเพราะอยากแต่งงานกับลูกสาวพ่อค้า พ่อค้าขนมทำขนมเพราะใจชอบ เด็กหนุ่มคิดและสังเกตว่าเขาทำได้เหมือนกับที่ชายชราทำ นั่นคือรู้ว่าคนคนหนึ่งอยู่ใกล้หรือไกลจากชะตาชีวิตของตนเอง แค่มองดูพวกเขา มันไม่ใช่เรื่องยาก แต่ฉันไม่เคยสังเกตมาก่อน เขาคิด เมื่อพวกเขาตั้งร้านเสร็จชายขายขนมยื่นขนมชิ้นแรกที่ทำให้เขา เด็กหนุ่มกินด้วยความพึงพอใจ เขากล่าวขอบคุณแล้วไปตามทางของตัวเอง เมื่อเดินมาได้ไกลสักระยะเขานึกขึ้นได้ว่าขณะที่พวกเขาตั้งแผง คนหนึ่งพูดภาษาอาหรับส่วนอีกคนพูดภาษาสเปน แต่พวกเขาก็เข้าใจกันอย่างแจ่มแจ้ง มีอยู่ภาษาหนึ่งที่ไม่ต้องอาศัยคำพูดเด็กหนุ่มคิด ฉันมีประสบการณ์มาแล้วกับแกะของฉัน และตอนนี้กำลังเกิดขึ้นกับคน เขากำลังเรียนรู้สิ่งใหม่ๆหลายอย่าง บางเรื่องเขาเคยมีประสบการณ์มาก่อน แล้วแต่ก็ยังเป็นเรื่องใหม่ได้ เพราะสิ่งต่างๆเหล่านั้นผ่านไปโดยที่เขาไม่ได้สังเกต และไม่เข้าใจเนื่องจากเคยชินกับมัน เขาได้ตระหนักว่า หากฉันเรียนรู้ที่จะเข้าใจภาษาที่ไม่ต้องใช้คำพูดนี้ได้ ฉันก็เข้าใจโลกได้ เขารู้สึกผ่อนคลายไม่รีบร้อนและตัดสินใจว่าจะเดินไปตามถนนแคบๆของแทนเจีย ด้วยวิธีนี้เท่านั้นเขาจึงจะเข้าใจสัญญาณ ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความอดทนสูง แต่คนเลี้ยงแกะทุกคนรู้จักความอดทนเป็นอย่างดี และเป็นอีกครั้งที่เขากำลังนำบทเรียนที่เขาได้เรียนกับพวกแกะมาใช้ในดินแดนที่แปลกประหลาดนั้น ทุกสิ่งเป็นหนึ่งเดียวกัน ชายชรากล่าวไว้